สวัสดีนะครับพี่ๆท่านไหนที่มองหามีดเดินป่านะครับพี่นะ ว่างอยู่นะครับ ตั้งแต่เล่มแรกไปนะ นี่นะครับอันนี้เป็นชุด นี่นะครับ ชุดนี้นะครับ นี้ คือชุดนี้นะครับ อันนี้มีดหมอนะฮะนี่คือชุดนี้นะครับ มีดหมอคือชุดนี้นะฮะ สวยๆนะครับ สวยๆงามๆนะฮะ อันนี้คือชุดนี้นะครับ มีดลาบนะฮะ พี่ชอบเล่มไหนนะครับ ทักแชทมาเพิ่มเติมได้นะครับพี่นะ ชอบเล่มไหนนะครับทักแชทมาเพิ่มเติมได้นะฮะ ขอบคุณครับ